วันนี้ค่ะเราจะได้คุยเรื่องนี้นะคะกับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑาประธานศูนย์ความเป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการและสาธารณสุขและที่ปรึกษาวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับไม่ได้เจอกันนานครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สบายดีนะคะ
ครับเรียบร้อยฮะ
ค่ะอาจารย์พอมีโรคที่ระบาดเนี่ยก็ต้องขอที่จะต้องนึกถึงอาจารย์สักทุกทีนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยคือดูแลทั้งโรคอุบัติใหม่แล้วก็ตั้งแต่ช่วงโควิดนะเราก็คุยกับอาจารย์บ่อยทีนี้อาจารย์คะล่าสุดมีผู้ติดเชื้อแอนแทรกแล้วก็เสียชีวิตแล้วที่มุกดาหาร1รายตรงนี้อาจารย์มันน่ากังวลมากน้อยขนาดไหนแล้วอาจารย์อาจจะช่วยให้ความรู้หน่อยนะคะเกี่ยวกับโรคแอนแทรกเนี่ยว่ามันเป็นอะไรอย่างไรมาที่มายังไงคะเชิญค่ะอาจารย์
ครับ
ครับโรคแอนแทรกซ์ตรงนี้เองเนี่ยเป็นโรคสัตว์สู่คน
ครับ
นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยสัตว์ที่จะเกิดโรคได้ก็คือต้องไปสัมผัสนะครับกับสปอร์ก็คือส่วนของเชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะครับ
อืม
ที่มันสร้างเกราะขึ้นมา
ค่ะ
มันจะได้อยู่ทนได้นานๆนะครับในพื้น
ครับ
อ๋อ
ผิว
มันเป็นละอองเหรอคะอาจารย์หรืออะไรสปอร์คืออะไรคะอาจารย์
แต่ทีนี้เอง ครับ มันสามารถเป็นละอองสปอร์ได้ที่ถ้ามันอยู่ในดินแล้วมันก็สามารถฟุ้งขึ้นมาได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งทางตรงนั้นเองเนี่ยก็คือทางเข้า ที่จะทำให้เกิดโรคได้นั้นนะครับก็แบ่งเป็นหลายช่องทางด้วยกัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นคนก็ตามนะครับ
อืม
ครับ
ก็คือทางการหายใจ
อืม ค่ะ
การหายใจตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดูรุนแรงที่สุด เพราะว่าเมื่อมันเข้าไปนะครับในระบบทางเดินหายใจเข้าไปในถุงลม
อืม
เจ้าสปอร์พวกนี้นะครับพออยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมตอนนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นตัวเชื้อ
ครับ
และในขณะเดียวกันนะครับมันก็จะเพิ่มพูนจำนวน และก็ทำให้เกิดมีกระแสเลือดติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็มี สารพิษที่ปล่อยออกมานะครับก็ทำให้เกิดอาการอย่างรุนแรงได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่านะครับสัมผัสตรงนี้เนี่ยไม่ได้สัมผัสเข้าไปทางการหายใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเข้าไปสัมผัสที่ผิวหนัง นะครับถ้าหากว่าเรามีแผลตรงนั้นเองเนี่ยก็ความรุนแรงเนี่ยก็น้อยลงมาก
อืม
ครับ
อ๋อ
และในขณะเดียวกันอีกประการหนึ่งก็คือจากการกิน นะครับซึ่งเป็นกรณีของที่มุกดาหาร
กิน ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเหมือนกับที่ แม่สอด นะครับที่ตั้งแต่ปี 20 ปีที่แล้ว 8 ปีที่แล้ว
อืม
ก็มีลักษณะ การเหมือนกันแต่ว่าในที่แม่สอดตรงนั้นเองนะครับ ในครั้งล่าสุดตรงนั้นเองเนี่ยเป็นการนำแพะ นะครับซึ่งน่าจะข้ามชายแดนมา
ครับ
และก็
อ๋อ
ก็มีการอาจจะไม่ได้ตระหนักนะครับว่าแพะนั้นเกิดมีเจ็บป่วยแล้วและเมื่อตายไปเรียบร้อยแล้วก็เอามาชำแหละและในขณะเดียวกันการที่ชำแหละการที่เนื้อมือของเราหรือผิวหนังของเราเนี่ยไปต้องกับเลือด
ครับ
สิ่งคัดหลั่งหรืออวัยวะภายในตรงนั้นเองก็เป็นช่องทางให้ติดเชื้อได้เช่นกันนะครับก็มี3ช่องทางทีนี้ตามที่ ถามมาว่านะครับตรงนี้มันจะรุนแรงแค่ไหน
อืม
ความรุนแรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเข้าช่องทาง ก็คือเข้าทางการหายใจตรงนี้จะดูรุนแรงที่สุด
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ยังขึ้นอยู่กับจำนวนของสปอร์ที่ได้รับเข้าไป
อื ม
ครับ
ถ้ามีจำนวนมหาศาลนะครับมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับความรุนแรงก็มากขึ้นตามลำดับและอีกประการหนึ่งก็คือตัวของบุคคลนั้นๆที่ได้รับเชื้อถ้าหากว่ามีความเปราะบางอยู่แล้วแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วตรงนี้เองอาจจะเอื้ออำนวยทำให้โรคนั้นรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ
อาจารย์ถามเรื่องของความกังวลหน่อยคือทางสาธารณสุขมุกดาหารบอกว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ที่สะสมนะที่สัมผัสโรคถึง638รายเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีโอกาสที่มันจะขยายตัวไปมากกว่านี้ไหมครับ
ในการที่ดูทางระบาดวิทยาติดตามผู้สัมผัสนะครับ
ครับ
ตรงนี้เองในระดับของการแบ่งก็คือแบ่งเป็นความเสี่ยงเยอะ
ครับ
นะครับความเสี่ยงที่ระดับปานกลางลงมา ซึ่งตอนนี้เองนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมปศุสัตว์เท่าที่ทราบ
ครับ
นะครับก็มีการทำงานร่วมกันแล้วก็เนื่องจากว่าคนที่ได้รับสปอร์เหล่านี้เข้าไป อาจจะนะครับอาจจะต้องรอเวลาถึง60วัน
ค่ะ
อืม
อืม
จนกระทั่งสปอร์ตรงนี้เองเนี่ยมันจะ พอมันเข้าอยู่ในร่างกายสปอร์มันก็จะกลายเป็นตัว นะครับแต่มันก็ไม่ได้กลายเป็นตัวไปทุกๆตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเองการที่
อืม
นะครับการที่ต้องได้รับยาป้องกันไว้ก่อน นะครับในบางครั้งบางคราวนั่นเองอาจจะต้องนานถึง60วันเพื่อ
อืม
อืม
กันไม่ให้มัน งอกเงยขึ้นมานะครับในระหว่าง60วันนั้นนะครับ
ครับอืม
เอออาจารย์คะแล้ว การรับมือตอนเนี้ยอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรคือดิฉันว่ามันก็น่ากังวลเห็นอาจารย์มีโพสต์ใช่ไหมว่าแอนแทรกเป็นอาวุธชีวภาพระดับ A ติดแพร่ง่ายรุนแรง น่ากลัวทีเดียวเลยค่ะอาจารย์คะเห็นโพสต์เนี้ยค่ะ
ครับคือแอนแทรกซ์นี้เองเนี่ยจัดอยู่ในอาวุธชีวภาพระดับ A
ครับ
ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งสหรัฐเองก็ประสบ กับเรื่องของอาวุธชีวภาพอันนี้นะครับก็คือคงจำกันได้ว่ามีการเพาะแอนแทรกซ์นะครับแล้วก็
อืม
ครับ
ใส่เข้าไปในซองจดหมายแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วย
อืม อ๋อ
ซึ่งทางอาวุธชีวภาพตรงนี้เองเนี่ยที่ได้นำมาเผยแพร่นะครับในสื่อ ใน Facebook ตรงนั้นเองเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าหากว่ามีใครอุตรินะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสามารถเลี้ยงเชื้อได้ง่าย
อืม
ถ้าหากว่าเลี้ยงเชื้อไปแล้วแล้วก็เพาะเชื้อไปหลายทอดไม่กี่ทอดเอง เจ้าตัว แบคทีเรียตัวนี้เองนะครับจะมีความเก่งขึ้น และอาจจะมีความทนทานต่อยาฆ่าเชื้อที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเองถึงจัดเกรดเป็นเกรด
ค่ะ
A ก็คือติดง่าย แพร่ง่ายและในขณะเดียวกันเองนะครับก็ทำให้เกิดมีความเจ็บป่วยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ
อ๋อ
ครับอาจารย์ตอนนี้พอมีข่าวเรื่องโรคแอนแทรกเนี่ยเรื่องแพร่ระบาดนะฮะก็ส่งผลกระทบต่อการบริโภคของประชาชนเหมือนกันมันมีวิธีการแนะนำไหมครับว่าบริโภคยังไงที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับเชื้อแบบนี้ครับ
อืม อืม ใช่
ครับตรงนี้เองนะครับ คนไทยเราถ้าไม่แซ่บก็ไม่กิน
ใช่
ใช่
นะครับก็
ต้องแซ่บๆดิบ
คือเลิกกินดิบ
ครับ
ๆหมักๆ
กับ
<laughs> แบบเนี้ย
<laughs> คุณเซนทานไม่ได้เลยอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ไม่ได้เลยเหรอคะอาจารย์อืมของชอบอะ
เพราะฉะนั้นตรง ท่องไว้เลย ท่องไว้เลยนะครับว่าต้องกินสุก
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเรากินสุกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปลอดภัยไปตลอดไม่ใช่แต่เรื่องของแอนแทรกซ์อย่างเดียวแต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึง
อืม
ในเรื่องของแอนแทรกซ์ตรงนี้เองเนื่องจากว่ามันเป็นสปอร์เนี่ยมัน
ครับ
อืม
ทนความร้อนได้สูง
อืม
ดังนั้นเองนะครับถ้าหากว่าจะให้ความร้อนกับอาหารที่เราจะรับทานตรงนั้นเอง อุณหภูมินั้นต้องอยู่ถึง90องศา
ค่ะ
อืมครับ
นะครับไปประมาณ20นาที ถ้าถึง 100องศานะครับก็จะอยู่ประมาณสัก10หรือ15นาที
อืม
ถ้าถึงประมาณ105องศานะครับก็คือ10นาที ถ้า120องศาก็ประมาณ 5-10 นาที ทีนี้ที่ย้ำเน้นไว้ถึง120องศาตรงนี้นะครับระยะเวลาประมาณ 5-10 นาที ตรงนี้เองเนี่ยจะทำลายสปอร์ได้หมด นะครับได้หมดสิ้นเลยแต่ที่อุณหภูมิต่ำกว่านั้น
ครับ
ที่ต้องใช้ระยะเวลานานกว่านั้นจะสามารถลดจำนวนของสปอร์ลงได้อย่างมหาศาล
อืม
แต่ก็ยังมีสปอร์อยู่
อื
นะครับแต่ว่าถ้าสปอร์มันเหลือเล็กน้อยเท่านั้นเองตรงนี้เองร่างกายเองสามารถที่จะกำจัด
ม
มัน
ครับ
ค่ะ
ไปได้
อืม
นะครับเพราะก็มีระบบป้องกันภัยอยู่พอสมควรนะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์แล้วการคือตอนนี้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วล่ะแล้วก็มีคนที่อยู่ในข่ายว่าโอเคยังน่ากังวล ควรจะรับมือจัดการเพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ยมันแพร่ระบาดอย่างไรคะอาจารย์ทั้งในระดับภาครัฐเองแล้วก็ในระดับครอบครัวนะคะ
ครับในภาครัฐเองตรงนี้ก็เป็นมาตรการตามปกติอยู่แล้วนะครับก็คือการทำความสะอาดพื้นผิวแล้วก็บริเวณที่มีการระบาดซึ่งก็ทำความสะอาดลักษณะนี้ก็คือการทำลายสปอร์นะครับที่ปะปนปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมให้หมดสิ้น
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งกระบวนการเนี่ยการใช้ สารเคมีการใช้สารที่ฆ่าแบคทีเรียก็มีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับทีนี้สำหรับระดับบุคคล ตรงนั้นเองนะครับเวลาที่เราจะรับทานหรือจะไปซื้อจากตลาดมา เราต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับของ
ครับ
วัตถุดิบที่เราจะเอามาทำอาหาร ซึ่งตรงนี้เองอาจจะยากพอสมควรนะครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ขายเองบางทีก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันว่ามาจากไหน แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้นะครับ อาหารหรือเนื้อเหล่านี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการในการควบคุมการเลี้ยง นะครับแล้วก็การชำแหละหรือการฆ่าโดยที่จะต้องไม่มีโรคนะครับซึ่งตรงนี้เองประเทศไทยก็ทำได้ดีมากๆเลยยกเว้นแต่ว่าจะมีการ ส่งหมูเถื่อนส่งวัวเถื่อนควายเถื่อนอะไรเข้ามาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ต้องเป็นเรื่องของทางการที่ต้อง
ครับ
วางมาตรการค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรนะครับ
ถ้าเทียบกับตอนโควิด มันต่าง มันระดับความน่ากังวลมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
อ๋ออันนี้เป็นเด็กๆเท่านั้นเองฮะ
เด็กๆเลย
<laughs> ยังไม่เทียบอะไรกับโควิดได้เลยนะครับเป็นเฉพาะในกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็
จิ๋วๆเลย อ๋อ ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าถ้าใครจะแบบอมชินริเกียว ซึ่งเอาแอนแทรกซ์นี้ไปปล่อย
อ่า
ที่สถานีใต้ดินอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องใหญ่
อ๋ออาจารย์แต่ว่าอ่านโพสต์อาจารย์นะมันมีคือนอกจากดิบแล้วเนี่ยพวกหมักอย่างพวกปลาร้าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็มีพิษมีภัยอยู่พอสมควรอ่านแล้วน่ากลัวคุณก้องอาจารย์บอกว่าบางทีมันมีอะไรนะอาจารย์พยาธิที่มันจะไปฝังตัวมันจะไปกินของมีประโยชน์ในร่างกายเราอะไรอาจารย์ขยายความเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ ถ้าเป็นพวกปลาร้าหรือว่าปลาดิบพวกนั้นนะครับตรงนี้เองทางอีสานเนี่ยก็มียกตัวอย่างเช่นทางที่ขอนแก่น
ครับ
ก็คือเมื่อทานปลาดิบเข้าไปแล้วปลาร้าเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีพยาธิตรงนี้เองเนี่ยก็จะไปก่อให้เกิดมะเร็งที่ท่อน้ำดี
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ในถุงน้ำดี
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้อัตราตายนะครับ สูงเรียกว่าหมดเลยแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างรวดเร็ว นะครับซึ่งตรงนี้เองก็ย้อนกลับมานะครับก็คืออย่ากินดิบเช่นเดียวกัน
ครับ
อืม